ยูตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
มาพลอยพี่อัน Channel นั่นเอง
โอเค
อ่ะนะคะก็คือเราตัวสูงมากเลย เอาเอาไปผิดทางนี้
ถูกแล้ว ก็บอกว่าถูกแล้วถูกแล้วยังไม่มั่นใจอีกเนาะ
ทำไมอย่างนี้อ่ะ
บ้า ตัวเล็กสามารถยากมากกว่ากว่าตัวใหญ่อีกนะ
ตัวสูง
อืม
ตัวสูงอ่ะกระโดดแค่ครั้งเดียวก็ถึงแล้ว จริง เนี่ยดูนะอ้าวตกเลยพอดูนะ
คือตัวเล็ก
พอดูนะ เห็นไหมดูนะ
อืมรู้ตั้งนานแล้ว
ตัวสูงงานจะ
คือตัวเล็กอะตกมากเลย เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเราตกอะ
ไอตกเลย
ถ้าพี่อลิไม่เชื่อพี่อลิไปดูในคลิปหนูก็ได้
ใช่ไงพี่เชื่อ ไอเพื่อนทำให้พี่ตกเลย พอเราพี่ด้วยพออยู่สีพออยู่ไหน
เขาไม่ใช่เพื่อนเรานะ
พออยู่ไหนอ่ะ
อยู่สีเขียว
เฮ้ยไปได้ไงเราด้วย
หนูหนูเราอยู่ตรงหกหกพี่อลิหนูก็บอกอยู่ว่าตรงสีเขียวมันยากมากเลยนะ
อ่ะโอเคผิด
ว้าเกือบตก ตกอีกแก ต้องมาเริ่มใหม่อีกแก พี่อลีรอหนูด้วย เราอยู่ตรงไหนก่อนเดี๋ยวหนูกำลังจะไปหา
โอเคเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนมันมา
หนูตกอะพี่อลี คือมันตกเร็วมาก
เอาไอ้เพื่อนชั่ว ตก